นะเรามาทำความรู้จัก กับโควิดสายพันธุ์โอไมครอน ปัจจุบันนะฮะเขาบอกว่าเรื่องของการแพร่กระจายเชื้อ มันจะเร็วมันจะง่าย กว่าสายพันธุ์ต่างๆที่มีอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าข้อมูลเนี่ย ยังน้อยอยู่อย่างไรก็ตามครับโดยตัวของมันเนี่ยนะครับเชื้อไวรัสตัวนี้ นะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมประมาณ50กว่าจุด ประมาณ30จุดเนี่ยอยู่บริเวณหนาม ซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องการหลบหลีกภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันในร่างกายหลังจากนะครับมีการฉีดวัคซีนด้วยเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะส่งผล ต่อเรื่องการกระจายการแพร่เชื้อได้ง่ายขึ้น นะแต่จากข้อมูลเนี่ยแพทย์เขาบอกว่าก็ อย่างน้อยๆก็ไม่น่าจะด้อยกว่าเดลต้าว่างั้นเถอะ ข้อดีอย่างหนึ่งครับเขาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยผู้ติดเชื้อในแอฟริกาเนี่ย อาการไม่หนัก อาจจะมีอาการอ่อนล้าปวดศีรษะ ไอหรือว่าเจ็บคอ พูดง่ายๆว่า อาการนะของเชื้อโควิดสายพันธุ์โอไมครอนนะปัจจุบันในแอฟริกาเนี่ยอาการน้อยมากถ้าเทียบกับสายพันธุ์อื่นด้วยซ้ำไปส่วนการตรวจ RT-PCR เนี่ยยังได้ผลหรือเปล่านี่ตรงนี้ก็เป็นคำถามนะครับเขาบอกว่ายังสามารถใช้ได้ดี เพราะ RT-PCR เนี่ยการตรวจในห้องแลบเนี่ยสามารถตรวจได้กับเชื้อโควิดทุกสายพันธุ์ส่วนประสิทธิภาพวัคซีนกับการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมนะครับบนหนามแหลมที่บอกเนี่ยนะฮะซึ่งมันจะทำให้สามารถหลบหลีกนะครับ ภูมิคุ้มกันในร่างกายเราเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่ตอนนี้บริษัทผลิตวัคซีนไฟเซอร์จอห์นสันแอนด์จอห์นสันต่างๆเขาก็เริ่มเอาวัคซีนของเขาเนี่ย ทดลอง กับเชื้อโควิดสายพันธุ์โอไมครอนแล้วแม้ว่าการหลบหลีกนะครับภูมิต้านทานจากการฉีดวัคซีนเนี่ย ต่อให้เชื้อโอไมครอนเนี่ยมันสามารถหลบหลีกได้ดีขึ้นยังไงก็แล้วแต่ แต่การฉีดวัคซีนก็ยังจำเป็น นะครับอย่างเช่นข้อมูลที่บอกครับว่า ในสูตรนะครับ ซีโนแวคเข็ม1ซีโนแวคเข็ม2แอสตราเข็ม3นะครับหรือซีโนแวคเข็ม1แอสตราเข็ม2เนี่ยนะครับพอฉีดแล้ว นะครับประสิทธิภาพในการลดโอกาสการติดเชื้อโควิดอยู่ที่ 80-90% เนี่ย ซึ่งสูงมาก แม้ว่าโอไมครอนมันจะหลบหลีกได้ดีมันก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพจาก 80-90 อาจจะเหลือ 60 70 50 60 ก็ได้ แต่ประสิทธิภาพของวัคซีนก็ยังมี ไม่ใช่ว่าลดลงเหลือศูนย์เลย เพราะฉะนั้นก็ยังจำเป็นครับที่จะต้องมีการฉีดวัคซีนกันอยู่แหละ นะครับที่สำคัญก็อย่างที่บอกครับว่าการฉีดวัคซีน ไม่ได้คาดหวังว่าจะทำให้คนนั้นปลอดจากการติดเชื้อ 100% แต่ ฉีดแล้วเราจะมีภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานต่างๆนะครับทำให้เวลารับเชื้อขึ้นมาโอกาสที่จะการหนักโอกาสที่จะเสียชีวิตจะได้ลดลง